หน้าร้าน RENNYEXPRESS สาขาอำนาจเจริญ บ้านโคกสวาทตำบลนาผือ บรรยากาศยาม เย็นประมาณสัก5 โมงเศษๆนะครับ อันนี้คือถนนสี่เลน เพื่อที่จะเข้าเมืองอำนาจเจริญ มาจากจังหวัดมุกดาหาร นี่คือหน้าร้าน RENNYEXPRESS หน้าร้าน จัดแต่งพอใช้ได้ บริการลูกค้าได้ พร้อมที่จะบริการลูกค้า แล้วครับท่าน เคาน์เตอร์ RENNYEXPRESS สีเหลือง แถบ โทนสีเหลืองนะครับ แถบสีแดงคาด สวยเด่นเป็นสง่า น่ามาใช้บริการยิ่งนัก สะดวกซื้อ สะดวกส่ง แล้วก็สะดวกจ่าย ตามคอนเซปต์นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ของ RENNYEXPRESS ที่ไม่ใช่เพียงแค่ เพื่อที่จะให้คนมาซื้อแล้วก็สะดวกเฉยๆนะครับ ยังมีบริการสะดวกส่ง ยังมีบริการสะดวกส่งนะครับ ซึ่งจะรวมขนส่ง รวมโปรแกรมการขนส่งของไปรษ